สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้าพเจ้าก็สิมายำมะม่วงเนาะ ยำมะมะม่วงแบบ แบบสปปลาวพี่น้อง ก็เลยนะกันโอ้ มะม่วงกับมะม่วงอะนะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นมะม่วงเหิมเนาะ มะม่วงเหิมพี่น้องเอ้ยอันแรกเราก็มา ปอกเปลือกมันเนาะปอกเปลือกก่อน ก่อนพี่น้อง โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน ยำบักม่วงเนาะพี่น้องยำบักม่วงแบบสปปลาว แบบคนลาวกินเนาะ มีหยังแหน่เนาะใส่แบบใดเนาะ บ่คือทางนี้ได้ บ้านบ้านข่อยยำแบบอีกแบบหนึ่งเนาะ น่ะพี่น้อง อันนี้ก็ล้างก่อนเนาะ โอ้ยฮ้อน ยำพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเอ้ย ยำมะม่วง ยำมะม่วงพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็เอา ปลาแดกลงไปเนาะจักสามช้อนเนาะพี่น้องเอ้ย ยำแบบบ้านข่อยนะ จักสามช้อนเนาะ ใส่แป้งนัวพี่พี่น้อง ใส่แป้งนัวเนาะ ประมาณครึ่ง ครึ่งช้อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่หมักพริกพี่น้อง โอ้ย ใส่หมักพริกพี่น้องเอ้ย ตามด้วย ข้าวคั่วข้าวคั่วเราใส่ลาบใส่ก้อยแหละพี่น้องเอ้ย ยำมะม่วงแบบสปปลาวเนาะ ใส่ประมาณช้อนโต๊ะเนาะ ประมาณช้อนโต๊ะพี่น้อง ประมาณช้อนโต๊ะพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็ เอาน้ำตาลลงไปเนาะ ช้อนหนึ่งพี่น้อง ช้อนหนึ่งพี่น้อง แล้วเราก็คลุกใส่กันเนาะพี่น้องเอ้ย คลุก เป็นยำมะม่วงคลุกใส่กันเนาะ ใส่ถุงมือ คันบ่มีถุงมือก็เอาช้อนคลุก เอาตะหลิวคลุกก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ <laughs> ตอนมะม่วงข่อยบักใหญ่ คลุกใส่กันพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่ตอนน้อยเนาะ มีดเข้าแฮง ไอ อันนี้เฮาบ่มีหยังใส่เนาะ เฮามีแต่ใส่แต่เครื่องปรุงเนาะ เฮาใส่หนึ่งเนาะ ปลาแดกเนาะ หรือว่าปลาร้า แล้วก็ หมักพริกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำตาลเนาะ แบบว่าเฮาก็สิได้หน้าหน้าตาประมาณนี้เนาะ คือยำมะม่วงเนาะ ยำมะม่วงแบบบ้านบ้านข่อยเนาะ แบบสปปลาวพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ มะม่วงออกเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย อยู่พี่นะก็เจ้าใส่หลายอย่าง ใส่ถั่ว ใส่กุ้งเนาะ อยู่บ้านข่อยนี่ยำได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ยำจ้ะ เปรี้ยว แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด อืมอันนี้พอดีแหละพี่น้องเอ้ย พอดีแหละ
สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน โอ้ย สะเอะอีกแล้วบ่ สะเอะเบิดมื้อเอาซื่อจักแม่นอิหยัง
เสอะเบิดมือเบิดเว้น
ที่ว่าบ่ได้กินอิหยัง
หลักไข่
โลดสะเอะสะเอะสะเอะอยู่
มาพี่น้องกิน ยำมะม่วงพี่น้องเออ แซ่บขนาด
โอ้ย
เพิ่งกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็มากินยำมะม่วงต่อนะพี่น้อง
เบิ่งอาการคือสิอืม
แซ่บ
อืม
แซ่บหลายเด้อพี่น้องเลย ใครเคยกินเนาะแบบยำแบบบ้านเฮานะ ยำแบบสปปลาวนะ อะไรบ่
อะไร
ใส่ปลาแดกข้าวคั่ว
อืม จะคือก้อยหมากม่วงอันนี้นะ
แป้งนัว ยำมะม่วง ใส่ปลาแดกแป้งนัวเกลือเออบ่แม่นเกลือ ปลาแดก
อืม
แป้งนัว แล้วก็
มักอยู่
ชูรสมักพริกเนาะ อืมบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
อืม
บ่ได้ใส่น้ำปลา
พอแล้ว
พอแล้วนะ เพราะน้ำปลาแดกมัน มันอันไหนเด้อ
อืมอืมอืมโอ้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มันยาวๆนำกันมาจวดจวดสดมะม่วงเนาะน้องแม่ก็คืออึกอยู่พี่น้องเอ้ย
จักมันเสียงอีหยังอืม
อืม เป็นหลักไข่
อืม
หลักไข่หลักไข่หลักไข่ไผมาก็ <laughs> หลักไข่ไผมากินกับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยไข่ไก่เด้ออย่าคิดมาก
บ้านดังเข้านะตื่นมาตีสามตีสี่ผูตีสาม
ตอนใหญ่ตอนย่อยพี่น้องเอ้ยมีดเขาแห้ง
เออ เอาตายแล้ว
มีดเขาแห้ง
เป็นแล้วก็เบื่อสิเศร้า
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเส้นเก่าเส้นเคยอยู่สวนหลังบ้านเนาะตามเคยอืม
ยายเห็นยังวะ
ยายมาบอก
โอ้โหยายเห็นยังใครเก็บกับเขาอยู่
โอ้หากลัวบอก
จังหวะ
เห็นเห็นรถก็ไม่แหละไม่ได้ยังไปล้างกินแล้วยังไปล้างพี่น้องเฮ้ยห่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายอืม
อืม
ข้าวคั่วยังเป็นเม็ดอยู่พี่น้องก็มีอืมเราถึงไหลสดเนาะไหลสดขึ้นสดบ่ได้จะเป็นหยัง
เบิ่งเนี่ยมันสิกินแบบแซ่บๆอะเสือหยอกอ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 ีหู
เดี๋ยว หลักไข่หลักไข่เฮียน็อตมาเอาไปคืนคืนเฮียน็อตแซ่บน้องแซ่บแห้งแซ่บหลายมันเด้อพี่น้องเอ้ยมันเด้ออยู่บ้านเช่นเก่าเช่นเคยเนาะบ่ได้ไปใส่กินเลยก็นั่งนอนเด็กทำงานเนาะ
อืม นั่งนอนได้บ่
นอนบ่ค่อยหลับดอกนอนบ่ค่อยหลับพี่น้องเอ้ยกลางเว้นบ่ได้นอนดอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปกอกๆแกกๆบ่ลอกกอกแกกออกมาไงถ้าเลิศบ่
อืมบอลนี่ข้างหน้านะโอ้ย
อืมมะม่วงกับมะม่วงเหิมพี่น้องเอ้ยเปรี้ยวหวานพระเจ้าเอิ้นมะม่วงละมะม่วงไงมะม่วงละโลหนึ่งนะพันพันละโลนะถ้าบนหน่วยใหญ่ปานใด อืมบรรยากาศ
จะคือเจ้าใส่บักพริกบักพริกไทยบ่
ลมเย็น บ่เร็ว
คือแบบเผ็ดแบบจี๊ดๆเลย
มาพริกป่นเท่านี้แหละมาพริกป่นมาพริกไทยมาแต่ไส อยู่บ้าน มันบ่แม่นแนวใส่มาพริกไทยเนาะพี่น้องลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ข้าวคั่วแป้งนัวหรือชูรสเนาะแล้วก็มักพริกน้ำปลาแดกหรือว่าปลาร้าอืมสิมีเฮ็ดอีหยังอีกเนาะยอมเราเฮ็ดแต่อยู่เฮ็ดกินเบิดมื้อเบิดเว็น
เอามาบ่นว่าอ้วนบ่
อืม
ตายแล้วยัง
เหียไปมายังเวียกับฉันน่ะท้องแข่งกันท้องบ่ใหญ่
ขายเป็นกระสอบนะครับ แต่ถ้าขายครับแต่ถ้าขายคือกองต้องโทรไปตามที่ที่โรงงานอีกทีว่าขายเท่าไหร่
ไปมาเขากล่องนำเด้อพี่น้องเด้อเฮียข้อย
ก็
มันผูกเขานั่งอยู่นี่
ภาวะอ้วนเด้อ
เขาอยู่อุ่นๆจังว่าเราได้ยินบ่จักพี่น้องเอ้ยมันเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอืมแซ่บหลายแซ่บคักเนาะอืมหมู่บ้านนี่มีแต่มีแต่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหลายอีหลีอืมอืมตอนใหญ่ตอนน้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บขนาด นี่ ตอนบักใหญ่มีดก็จวดเอาจวดเอามีดมีดมาใหม่เผ็ดอีหลีใส่น้อยเดียวนี่คือเผ็ดแท้
เขาบอกว่าห้ามกินเผ็ด
นานๆกินที
อยากขายอันนั้นขายน้ำตาล
ขายน้ำขายน้ำตาล
อืม
ขายเป็นกระสอบ แซ่บเลยสิเบิดอยู่บ่นี่เจ้าว่าสิเบิดอยู่บ่บ่เบิดติกินเบิดหมากเดียวกับสองคนก็สิบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
หมากมันใหญ่
อืมเผ็ด
แซ่บๆ
บ่ได้กินเผ็ดแต่เฮิงเลยแบบว่ากินเผ็ดก็คือแบบเผ็ดแรง
อืม ตกจับหยองเลย
บ่ได้กินเผ็ดตั้งแต่มานี่สองสามปีแล้วบ่ได้กินเผ็ดโอ้ยนกมันสิเคยกินจักเทื่อ
นกสิกินอยู่บ่นี่ เรากินหยัง
เผ็ดพอดีมันขี้แตกเบิดหมดนกก็ได้
มื้อนี้ก็จะมากวดใบไม้อีกบ่
มาแล้ว
กดดิกดอยู่บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 
เฮ้ยยายจะได้
กินไปกินไปก็เบิดเอาเบิดเอาเบิดเอาเสียงนกเสียงหนูอย่าคืออยู่บ้านเฮาอย่าคืออยู่ป่าหมู่บ้านเฮาอยู่นี่มีนกมีหนูมีกระรอกหลายๆพี่น้องเอ้ยหาดูยากมีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งเนาะกระรอกกระรอกสองผัวเมียสิไล่ไล่กันอยู่กระรอกกระรอกหางขาวเด้หางขาวๆพี่น้องกระรอกหางขาวหาเบิ่งยากนะเฮ้ยบ่ค่อยเห็นน่ะแต่ว่ารปภจับไปกินแล้วไปจ้ะ
อืมเขาสิกิน
หืมกินแหละตอนไอ้ตอมเป็นรปภจับไปเลี้ยงเสยจับกระรอกนะ
อื้อเขาจะเอาไปเลี้ยง
ก็จะเอาไปเลี้ยงเลยก็จะไปกินหลังจากเลี้ยงแล้วเอาไปใช้กับทำบ่กิน
อืมแล้วปล่อยเขาธรรมชาติโอ้ยพอละรู้สึกว่าเผ็ดแล้วก็แสบท้อง
อืม อืมถ้าบ่กินข้าวนี่มันก็สิแสบท้อง
เออ
เจ้าจะไปรดน้ำต้นไม้บ่นั่น
อืมทำสมัยโอ้ยเผ็ด
เฮ็ดแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยอีหยังน่ะตกใส่บ่แม่นขี้นกเด้
จักว่านกก็มักมาขี้ใส่นี่นะนี่หักหักกะล้างน้ำมันได้โหลดมาขี้ใส่ละ
อ้าว เป๊ะลงใส่ถ้วยนี่พอดีแล้วข่อยแตก
ไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแฮงโพด
ฝากกดไลค์กดแชร์สาวลาวบ่ลืมถิ่นนะเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เนาะกับน้องเมเมโพธิจารย์เนาะแล้วก็สาวลาวบ่ลืมถิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแฮงฮูฮาฮูฮาอยู่
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสสบายดีสวัสดีเนาะเด้อสบายดี
ว้ายเผ็ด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 